ผม Korrawee Prissananantakul บัญชีรายชื่อภูมิใจไทยจากจังหวัดอ่างทองครับขออนุญาตหารือท่านประธาน เรื่องภัยแล้งในจังหวัดอ่างทองนะครับมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผมพร้อมด้วยท่านสสภราดรนั้นได้รับคำร้องเรียนจากพี่น้องในจังหวัดอ่างทองเป็นจำนวนมากถึงเรื่องของปัญหาภัยแล้งหลายจังหวัดครับเจอกับปัญหาของน้ำท่วมแต่ที่จังหวัดอ่างทองนั้นปีนี้เราเจอกับปัญหาภัยแล้งฝนปริมาณฝนที่ตกมาในจังหวัดอ่างทองนั้นมีปริมาณน้อยครับทำให้หลายพื้นที่ยังไม่สามารถที่จะเริ่มทำนาได้รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่เริ่มลงทุนทำการเกษตรไปแล้วก็กำลังกังวลกับความเสี่ยงที่จะต้องได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติเรื่องของภัยแล้งดังนั้นฝากท่านประธานนะครับไปยังทางท่านนายกรัฐมนตรีทางรัฐบาลนะครับได้ช่วยคิดเตรียมแผนที่จะหามาตรการออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเกษตรกรไว้ล่วงหน้ารอได้เลยครับ ประเด็นที่สองครับ ขอภาพประกอบด้วยนะครับผมเองได้รับคำร้องเรียนจากพี่น้องหลายพื้นที่นะครับในคลองชลประทานหลายคลองนะครับตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะพอที่จะมีน้ำปล่อยออกมาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้บ้างแต่ อย่างที่เห็นในรูปเลยครับมีมีผักมีวัชพืชจำนวนมากครับที่กีดขวางลำคลองในชุมชนบางชุมชนนั้นน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นรบกวนพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับท่านนายกสุรเชษฐ์ ลิ้มกุลนั้นได้บริหารเอาเครื่องจักรของอบจ.เพื่อที่จะมาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรแต่ไม่เพียงพอครับเนื่องจากว่าเครื่องจักรกลของที่จังหวัดอ่างทองนั้นมีน้อยจึงอยากจะขอฝากเรื่องไปยังกรมชลประทานสำนักที่สิบสองนะครับโครงการชันสูตรโครงการยางมณีและโครงการมหาราชที่ดูแลเขตชลประทานในจังหวัดอ่างทองเพื่อที่จะช่วยจัดสรร เครื่องจักรกลนะครับเอามาแก้ไขปัญหาเรื่องวัชพืชให้กับพี่น้องทั้งจังหวัดอ่างทองในเจ็ดอำเภอในจังหวัดอ่างทองด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ